ครับวันนี้นะครับอยู่กับพี่เติ้ลนะครับเติ้ลสายเหมนะครับวันนี้เราจะมาต่อสู้กับยุงร้ายในบ้านดูนะครับโอ้ดูดิ ดูดิ เปียเปียเปีย ไม่อยู่เอาอยู่ครับเนี่ยครับท่านใดบ้านใดที่ประสบปัญหาแบบนี้อยู่นะครับวันนี้ <laughs> เรามีสินค้าตัวหนึ่งอยากจะนำเสนอเหลือเกินตัวนี้ก็ได้นะนี่ เปิดไฟได้นี่เป็นไงโคตรเท่สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับบ้านใครยุงเยอะนะครับพลาดไม่ได้นะครับสำหรับไม้ตียุงนะครับเหมือนได้ออกกำลังกายด้วยนะครับ เปาะเปียะเปาะเปียะ นี่ครับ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 เยอะขนาดไหนครับใครสนใจนะครับสั่งซื้อได้นะอันนี้นะกดที่ตะกร้าได้เลยนะครับ โอ้ย ยุงกัดนะครับบางคนขี้เกียจสู้ไม่ไหวนะครับใช้ไม้ตียุงไม่ไหวเรามีสินค้าตัวหนึ่งมานำเสนอเดี๋ยวแกะให้ดู เอาละครับสำหรับใครที่ สนใจการตียุงแบบออกกำลังกายก็อันนี้ได้เลยนะครับแล้วก็มี เรามีตัวใหม่นะครับอันนี้คือบอกว่าเป็นที่ดักยุงนะนี่เดี๋ยวจะแกะให้ดู มาใหม่ๆเลยนะ เป็นยังไงพี่เติ้ลไม่เคยใช้เหมือนกันนะแต่ว่าจะลองเอามาดูนะครับนี่ฮะ กล่อง นะครับ อุ้ยเขียนว่าโหอ่านไม่ออกอ่านจากคิวเลอร์ออกครับ นี่ครับเป็นแท่นี้เลยครับ อุ้ย ยังไงเนี่ย นี่ฮะเขาบอกว่าอันนี้มันเป็นที่ดักยุงนะครับอัตโนมัติซึ่งเสียบนี่มันเป็นสาย USB นะครับทำไงแต่เนี่ย ตั้งยังไงก่อนอย่างนี้เหรอน่าจะเป็นอย่างนี้นะน่าจะเป็นอย่างนี้ตรงนี้มีที่แกะอะไรด้วยอ๋อเป็น LED เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ
5 minutes later.
มาแล้วครับเสียเวลานิดนึงเตรียมปลั๊กนี่ปลั๊กคือมันคว่ำหรือมันยังไงวะอย่างนี้เหรอเดี๋ยวเราแกะให้ดูเลยดีกว่าครับคืออันนี้นะสามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับที่ตะกร้าที่ตะกร้า ปั๊บ บึ๊บ
มันต้องรอชาร์จให้เต็มก่อนหรือเปล่าพี่
ต้องรอชาร์จไหมไม่รู้ว่ะแกะครับหรือว่าอันนี้มันใช้ไม่ได้วะอ้าว ยังไงล่ะนี่ หรือว่ามันต้องอยู่ที่มืดมืด ไม่ใช่ คือใช้ไม่ได้เดี๋ยวไปถามคนสั่งก่อนมาตามมา คือเราใช้ไม่ได้วะเฮ้ย หรือว่าเราใช้ไม่เป็น ครับตามไปฮะ พี่ภูมิ เอามึงอ่านข้อคู่มือดิ มึงอ่านดิ อ่านว่าอะไร
มันเป็นภาษา ภาษาจีน
เนี่ยอ่ะหรือว่าหัวผมหัวมันไม่ดี
ไหน อันนี้คือเขาไม่ได้มีหัวให้ใช่ไหม
ผิดไหมแค่มึงวางก็ผิดแล้ว
ไม่ใช่เขาไม่ได้มีหัวให้ใช่ไหม
ไม่มีไม่มีอ่ะลองดิ
อ่าพอเสียบเสร็จแล้ว
อ่ะเสร็จแล้วทำไง
เสร็จแล้วนะเสร็จแล้วก็เปิดเลย
เปิดยังไง เปิด <laughs> ยังไง เปิดตรงไหน มันเปิดยังไงอันนี้มึงดูเขาแล้วก็สั่งใช่ไหมหรือไง ไม่ใช่ไม่น่าใช่ละ <laughs> ยังไงมันยังไงครับพี่นุพงศ์มันต้อง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ มันเปิดยังไงวะ หรือว่าสายไม่ดี
เรียบร้อย
ทีนี้เราถ่ายไว้เผื่อเรามีปัญหาเราจะได้เปลี่ยน
ใช้ไม่ได้ครับ
ผู้มือเขาบอกว่า เสียบก่อนนะครับแล้วก็อะไรวะ
หรือมันเป็นแสงที่เรามองไม่เห็นแต่ยุงมองเห็น
ไหน
หรือเปล่าวะ
เฮ้ยเมื่อกี้มันมีแสงเฮ้ย
เฮ้ย
เมื่อกี้มันมีแสงออกมา
ต้องอยู่ที่มืด
ใช่ ไม่ใช่เมื่อกี้มันมีแสงออกมาเองเลย
ต้องอยู่ที่มืดหรือเปล่า ไม่น่าเกี่ยว
เฮ้ยเมื่อกี้ไปกดโดนอะไรวะ
นี่หรือเปล่านี่หรือเปล่า
หรือว่ามันไม่แน่นวะ
มันต้องยังไงวะ
แต่เมื่อกี้มันมีแสงออกมาแป๊บนึงเนาะ
มันพัดลมมันต้องดูดด้วยนะ
ใช่มันพัดลมมันต้องหมุนนะ
มันยังไงอ่ะมัน มีรีวิวไหมรีวิว
มีรีวิวแต่ไม่ได้มีรีวิวเปิดนะรีวิวที่แบบที่ติดอะ
เสียบปุ๊บนะ ต้องปิดไฟเฮ้ยปิดไฟอ่ะ
ลองปิดไฟดิ
เดี๋ยว เงียบกิ๊บเลยอ่ะ
20 minutes later.
แล้วตอนนี้เราจะรีวิววิธีการเคลมนะครับ
ไม่ใช่อ่ะนี่กำลังจะดูรีวิวใน
เนี่ยเขาเสียบมันติดเลยไงแต่นี่เสียบแล้วมันไม่ติดไง
เอาออกจากกล่องมาหมดแล้วใช่ไหม
ไม่มีแล้วมีแค่นี้มีแค่นี้เลยรอสักครู่นะครับอันนี้ยังมือใหม่อยู่เป็นการหัดรีวิว
อุปกรณ์อะ
<laughs> มาถึงก็ใช้ไม่ได้เลยเฮ้ยหรือว่ามันไฟแรงเกินไปหรือเปล่า
เขาบอกว่าเปลี่ยนได้
นี่ครับอันนี้เรามาเปลี่ยนเป็น power bank ซึ่งเหมือนเดิมครับ
เฮ้ย แต่ว่าสายไม่ดีเปล่า
สายไม่ดีแล้วให้ทำไง
ไม่ใช่คุณไปดึงสายขาดหรือเปล่า
โอ้มาถึงก็มาดูในวิดีโอได้ครับมาถึงก็เสียบปั๊บไม่ติดเลยครับเอาละครับ รีวิวบันเทิงกันแล้วครับตอนนี้เฮ้ย ป๊อกหักนะ
มันไม่มีปุ่มอะไรแล้วใช่ไหม
ไม่มีอะไรเลย
นี่ครับเดี๋ยวเราจะส่งเคลมกัน
1 hour later.
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราส่งเคลมนะครับเข้ามาดูกันว่าเราจะเคลมได้ไหมแล้วก็มาเจอกันสินค้าตัวใหม่
มันอาจจะมีข้อผิดพลาดนิดหน่อย
เดี๋ยวเราส่งเคลมกันอีกทีเรามาดูกันว่าถ้าเกิดว่าเราเคลมไปแล้วมันจะได้ไหมติดตามดูตอนต่อไปสวัสดีไปก่อนครับสวัสดีครับ